ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครจะฝากถวายนะคะ ดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ ทักสอบถามทางไลน์ได้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Tower จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกระทันหันหรือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทำให้คุณเหนื่อยล้านะคะ พลังงานต่างๆมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ8ไม้เท้า บางคนไปอธิษฐานขอพรไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เกี่ยวกับการเหนื่อยล้าในชีวิตนะคะ หรือมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ กำลังจะได้นะคะ โอกาสใหม่ๆ นะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเจอเรื่องที่มันแย่มากๆนะคะ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ใจมากๆ เหนื่อยมากๆนะคะ บางคนมีปัญหาชีวิต บางคนมีปัญหาความรัก บางคนมีปัญหาการงานนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเจอหลังจากเนี้ย มันจะเป็นการปลดพันธนาการนะคะ ที่หนักอึ้งนะคะ คุณกำลังจะแบบเยียวยาตัวเองได้ หรือกำลังจะดีขึ้นนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ อาจจะไปขอพรในเรื่องการเงินมา แล้วการขอพรเนี่ยค่ะ ท่านรับรู้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ บางคนไปขอพรปู่ฤาษี บางคนไปขอพรองค์พระพิฆเนศ บางคนไปขอพรองค์พระพรหมนะคะ รับรู้หมดเลย บางคนไปขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมานะคะ ไปขอมา ท่านได้รับพรแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้นะคะ วิธีการแก้ปัญหา หรือคุณกำลังจะแก้ปัญหาได้ กำลังจะมีวิธี กำลังจะคิดนะคะ วิธีการแก้ปัญหาให้กับตัวเองได้นะคะ หรือพรที่ขอเนี่ย คุณคิดว่าอาจจะไม่ได้แล้วล่ะ อาจจะแบบ ไม่ได้ท่านไม่ช่วยแน่เลย นะคะ แต่จริงๆแล้วท่านช่วยนะ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตาม กระบวนการ เป็นไปตามเวลานะคะ เพราะคนขอพรเนี่ยเยอะนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบได้รวดเร็วทันใจ มันก็เต็มไปตามวาระกรรมของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆนะคะ บุญของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะถ้าไปขอพรเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีเนาะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คุณจะได้รับแล้วนะ บางคนขอพรไปนะคะ ตั้งแต่ 4-5 เดือนที่แล้ว 4-5 วันที่แล้วนะคะ คุณจะได้แล้วนะ ใจเย็นๆนะคะ บางทีอะค่ะ คุณใจร้อน พอใจร้อนเนี่ย คุณก็แก้ปัญหาไม่ได้เนาะ พอการเราคนเราอะค่ะ ถ้ามันขาดสติเนาะ เราจะหาหนทางไม่ออก เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราใจเย็นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันมีทางแก้ มันมีทางออก นะคะ คุณจะได้รับนะคะ สมอง ที่ทำให้เกิดคิดอะไรออกมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น มีหนทางในการดับทุกข์มากขึ้น มีหนทางในการแก้ปัญหามากขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือสิ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่า คุณจะผ่านไปไม่ได้ คุณเป็นคนเก่งแล้วคุณเป็นคนแกร่ง ยังไงคุณก็ผ่านได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณขาดนะตอนนี้บางคนน่ะ เครียดจนไม่มีสติ เครียดจนใจร้อนวู่วามนะคะ ท่านก็จะนำพาสตินะคะ มาให้คุณเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหา บางทีเราอาจจะต้องลองนะคะ ใช้การแก้ปัญหาจากตัวเราเองด้วย บางคนที่มูไว้อะ สุดท้ายแล้วนะคะ คนที่มูไว้สุดท้ายแล้วคุณจะได้นะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้นะคะ เชื่อนะคะ เชื่อมั่นในความดี นะคะ เชื่อมั่น ใน สิ่งที่คุณเคารพที่คุณศรัทธา นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะนำพา วิธีการแก้ปัญหาหรือข่าวดีมาให้คุณแน่นอน บางคนนะคะ คาดหวังเรื่องเงิน บางคนอยากให้ชีวิตมีความมั่นคงมากกว่านี้ คุณจะได้แน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม กฎแห่งกรรม แต่บางคนน่ะไม่ใช่ขอพรอย่างเดียวแล้วคุณไม่ลงมือทำนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณ คาดหวังนะคะ ให้จักรวาลช่วยคุณได้ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณได้ แต่คุณต้องลงมือทำด้วยนะ ซึ่งสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังอะค่ะ กำลังจะได้เร็วๆนี้ เร็วสุด2วัน นะคะ 2วัน 2สัปดาห์ 2เดือนนะคะ ประมาณนี้ ขอให้คุณนะคะ โชคดี ขอให้คนที่มีความทุกข์อยู่นะคะ ทุกๆคน จงพ้นทุกข์นะคะ หาวิธีการแก้ปัญหาเหตุแห่งทุกข์ได้ ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสมหวัง ขอให้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ คลี่คลาย และคุณมีสติปัญญาที่จะเดินก้าวต่อไป และนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ชีวิตคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ใครอยากฝากถวายนะคะ ดอกบัวให้พระแม่ลักษมี ทักทางไลน์นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย